และติดตามไปด้วย น้องแฟรงค์ครับฝั่งพิพาทครับสีน้ำเงินแล้วก็น้องตัวครับ ศิลปินฝ่ายชายในทีมงาน และติดตามไปด้วย น้องอั๋นนะครับพี่ชายน้องแฟรงค์น้องชายน้องเอ็กซ์นะครับ
ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับน้องอัน
ชมการแสดงกันไปเรื่อยครับท่านผู้ชมที่เคารพ อย่าลืมครับ19นี้ครับ วัดปทุม พารามครับราชบุรีครับ
องค์จอมกษัตริย์ สิงหเดช ได้ครองเขตการเมืองมีราชการต่อเนื่อง ไปถึงเรื่อง การบ้าน
นั่งประทับเทียบพระที่ มเหสี ทรงศักดิ์ ที่ พระองค์ทรงรัก ให้อยู่เป็นหลักเป็นฐาน
เจ้ามังเอ๋ยมังนาเล ก็ทุ่มเท เต็มที่ ตรวจดู ทุกด้านไอเรื่องความดีเฝ้าทำหน้าที่ ต่อท่าน
ส่วนเราในนาม มังนารา รับชัย ราชาทรงชัย อยู่ในทำเนียบระเบียบวินัย ไม่เคยแหนงนายเลยนั้น
ก้าวขอเดชะ องค์พระราชานี่ฟังก้าวนี่จะว่าพูดไว้ เรื่องของน้องสาวน่าเจ้าแก้มใสๆหายหน้าไปไหนเรานั้น หายหน้า อะไรไปไหนเรานั้น หรือพระองค์ทรงนับไม่หลงแสงสี จนลืมน้องพี่ ผู้พัน
แต่พระโคมให้องค์
ถวายบังคมด้วยพระเจ้าค่ะ
เจริญสุขเถิด เจ้าพี่เพคะ หม่อมฉันอยากจะทราบ ว่าอังกาบส่งข่าวกลับมาหาเจ้าพี่บ้างหรือเปล่าเพคะ
อังกาบพระคณิษฐาของพี่ ไม่ได้ส่งข่าวส่งข่าวมาหลายปีแล้ว ทั้งที่พี่ ได้สั่งให้ไปใช้ไปทำงานสำคัญ โดยการสืบดูหอคูประตูรบของมือพระเจ้าเสือไทย
ไว้ใจเรา
แต่จนป่านนี้ก็หาได้มีไม่
เชื่อใจเรา
พี่เนี่ยก็ชักเป็นห่วงเหมือนกัน แต่ก็ทำอะไรไม่ได้เนาะ
อย่างนี้จะมีอันตรายต่ออังกาบหรือเปล่าเพคะเจ้าพี่
ตอนนี้ ความเป็นอยู่ยังไง พี่ก็ยังไม่หารู้ได้ แต่เจ้าไม่ต้องห่วงหรอก ยังไงซะอังกา ก็ต้องเขียนสารมาถึงเราจนวันหนึ่งแน่
ถวายบังคมทั้งสองห้องด้วยพี่ค่ะ กระหม่อมฉันในนามว่าหัวหมู่แสนราวี เป็นทหาร ของพระองค์ท่านเสือไทยพี่ค่ะ
เจ้าเป็นทหารของพระเจ้าเสือไทย
ใช่เพื่อฝ่าบาท
และที่มายังท้องพระโรงของเราในวันนี้ มีจุดประสงค์อะไรกัน
กระหม่อมฉันมีข่าวร้ายในการศึกจะมาแจ้งให้กับพระองค์ท่านได้ทราบ
ข่าวร้ายอย่างนั้น
ว่าเดี๋ยวนี้พระองค์ท่านเสือไทย กำลังรวบรวมสมัครพรรคพวกหวังจะซุ่มตีเมืองพระองค์ท่านเยี่ยงกองโจรพี่ค่ะ
นี่เป็นความจริงอย่างนั้นเหรอ
เป็นความจริงพี่ค่ะ
เจ้าพี่ หม่อมฉันว่าเราจะรอช้าไม่ได้เลยนะเพคะ
ใจเย็นๆก่อนน้อง
พระองค์ท่านไม่ยัง ท่านในเมื่อบุรุษผู้นี้พูดมาว่าพระเจ้าเสือไทย จะยกกองทัพเหยียบย่ำสู่แผ่นดินเรา ทำไมเราไม่พระองค์ท่านทำไมพระองค์ไม่สั่งเจ้าของท่านมานาเลพร้อมด้วยแม่ทัพมานาลาเป็นแม่ทัพหน้าเราไม่ยัง
ช้าก่อนท่านแม่ทัพ ขอให้เราได้ถามความจริงสักชั่วครู่ เจ้าบอกว่าเจ้าเป็นทหารของพระเจ้าเสือไทยงั้นเหรอ
ใช่พี่ค่ะ
รู้จักนางข้าหลวงที่ชื่อว่าอังกาบหรือไม่
โอ้ฉันรู้จักดีพี่ค่ะ
ถ้าหากรู้จัก รู้หรือไม่ว่าอังกาบเป็นพระคณิษฐาของเรา ถ้าหากเป็นความจริงอย่างที่เจ้าว่า
รู้หรือเปล่า
อังกาบก็ต้องเขียนสารกลับมาส่งถึงเรา ทำไมถึงไม่เจ้าแทน
ใช่พี่เจ้าค่ะขอได้เช่าฝ่าบาท บัดเดี๋ยวนี้นางข้าหลวงอังกาบได้รักใคร่ชอบพอกับเจ้าหนุ่มที่ชื่อว่าแผน ซึ่งไอ้แผนเป็นที่โปรดปรานของพระเจ้าเสือไทย กระหม่อมฉันคิดว่าในตอนนี้นางข้าหลวงอังกาบอาจจะมีใจเอ็นเอียงเข้าร่วมด้วยกับพระเจ้าเสือไทยพี่ค่ะ
ในที่สุด สิ่งที่พี่กลัวก็เกิดขึ้นจนได้
จริงเหรอวะ
ไม่เป็นไรน้องพี่ ถ้าหากไอ้อังกาบ มันไม่เห็นกันหน้าพี่เช่นนี้ ท่านแม่ทัพมันเลย จงจัดเตรียมทหารไว้พร้อมสับ เมื่อท่านหัวหมู่แสนราวีส่งข่าวมาเมื่อใดแล้วก็ ให้ท่านเร่งนำกองทัพ บุกเมืองของพระเจ้าเสือไทยโดยทันที
รับให้เกล้าไม่ยอมของท่านเชิญเสด็จเลยพระเจ้าค่ะ
เชิญเสด็จแล้ววางใจได้พี่ค่ะ
ท่านหัวหมู่แสนรวี ถ้ามีโอกาส รีบมาบอกข้าพเจ้ามาเล ข้าพเจ้ามา นาเล จะพร้อมช่วยเต็มที่โชคดี
เราไว้ใจท่าน
คนเมืองนี้เนี่ยเขาหลอกง่ายจริงๆเลยแสนราวี
โง่ทั้งเมือง
ใช่เพื่อนรักเฮ้ยรู้อะไรไหมเพื่อน วันนี้คือวันสำคัญที่องค์พระเจ้าเสือไทยจะต้องนำกระทงไปขอขมาพระแม่คงคายังไงเพื่อนรัก
เพราะอย่างนั้นเพื่อไม่เป็นการ เร่งกลับเมืองแล้วเจอกันที่เมืองเพื่อน
ขอให้เพื่อนโชคดี
ระวังมีคนสงสัย
ได้เพื่อนแล้วเจอกัน